สวัสดีครับ อยู่ในรายการรู้ไว้เพื่อนนะครับ เป็น อี พี ที่ สิบสอง นะครับผม อี พี นี้นะครับก็จะมารีวิวหัวคิว The Sun นะครับ เป็นตลับเงินฉลากสีส้มนะครับ เป็นตัว MH นะครับผม ตัวนี้นะครับอ่าเป็นรองนะครับจาก The Sun Topo นะครับ คือหมายถึงว่าความแข็งนะครับจะเป็นรองลงมานะครับผม แล้วก็แข็งกว่าตัวฉลากขาวนิดหนึ่งนะครับ ส่วนตัวได้มีการทดลองไปนะครับ แทงไปประมาณ สองถึงสาม เที่ยว รู้สึกว่าตัวเนี้ยแข็งพอนะครับ แล้วก็การจับขาวของมันค่อนข้างดีนะครับ แต่ว่า แทงระยะยาวจะเป็นยังไงนะครับ feeling มันจะดีขนาดไหนไปรับชมกันครับ หลังจากที่ได้เปลี่ยนนะครับเป็นตัว The Sun เรียบร้อยแล้วนะครับไปเราไปลอง feeling กันครับว่า มันจะจับขาวดีไหม มันจะแทง power เป็นยังไงนะครับ ไปลองดูกัน หลังจากที่ได้ทดลองนะครับตัว The Sun ตัวนี้นะครับฉลากส้มตลับเงินนะครับ ตัวนี้เป็นเบอร์ MH นะครับ ซึ่งอ่ามันมีความแข็ง ค่อนข้างเยอะเลยนะครับอ่ามันจะไม่แข็งเท่า Tour Pro นะครับ spin น้อยกว่า Tour Pro แต่ Tour Pro เนี่ย อ่าแข็งมากกว่า spin มากกว่านะครับ ส่วนตัวผมมองว่าตัวเนี้ย อ่าแข็งพอแล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นผมชอบ Tour Pro มากกว่าตรงที่มันเป็น spin เยอะนะครับ แทงลูกขาวจิกลูกขาวเล่นลูกขาวหนักๆนะครับ Tour Pro ตอบโจทย์ แต่ถ้าเป็นคนที่ไม่ได้แทงหนักขนาดนั้นนะครับ แต่ชอบหัวคิวแข็ง ตัวนี้ตอบโจทย์นะครับ ที่เป็นฉลากส้มตลับเงินนะ ตัวนี้ตอบโจทย์พอนะครับ คือข้อแตกต่างของมันนะครับ จับขาวเนี่ย ดีถ้าถ้าสองตัวนะครับ ระหว่างตัวที่เป็นฉลากส้มตัวตลับเงินกับตัวที่เป็นตลับดำนะครับ ข้อแตกต่างที่เห็นชัดเจนคือ spin ลูกขาวนะครับ สีดำ ที่เป็นตัว Tour Pro จะ spin ลูกขาวเยอะกว่าตัวนี้นะครับ แต่ความแข็งแทบจะไม่ได้หนีกันขนาดนั้น อาจจะรู้สึกนิดเดียวนะครับ นิดเดียวที่นี้หมายความว่าถ้าเล่นจุดนะครับ เล่นจุดอย่างเช่นจุด C จุด B นะครับ จะรู้สึกต่างกันหน่อยหนึ่งนะครับ แต่ถ้าตัวเนี้ยแนะนำนะครับสำหรับคนที่ ชอบแทงนะครับ เบาก็ได้ แรงก็ดี นะครับ นานๆเล่นขาวนะครับ ตัวนี้พอ นะครับ แต่ถ้าเป็นคนที่ชอบเล่นขาวจัดๆนะครับ ชอบเล่นแบบ สี่ห้า ลูกติดอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เป็น Tour Pro เลยดีกว่านะครับ เพราะตัวนั้นจะตอบโจทย์เรื่องการเล่นขาวมากกว่าตัวนี้นะครับ แต่ตัวเนี้ยผมเห็นเน้นๆเลยนะ ดีคือจับขาวแทงจุด C จุด B เนี่ยจับขาวโคตรดีเลย ตัวนี้นะครับจับขาวดีมาก ซึ่ง ผมก็เชียร์สำหรับคนที่ไม่ได้ชอบแข็งขนาด H นะครับ และก็ไม่ได้ชอบอ่านิ่มนะครับ ให้ลองตัวเบอร์ M กับเบอร์ เอ็ม เอช นะครับของ The Sun นะ M จะเป็นฉลากขาวนะครับ เอ็ม เอช จะเป็นฉลากส้มนะครับ ตลับสีเงินเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวตัวฉลากสีขาวนะครับ ที่เป็นเบอร์ M ของ The Sun อีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนตัวที่ได้ทดลองแล้ว ผมรู้สึกว่ามันแอบตอบโจทย์กลุ่มบางกลุ่มนะครับ แต่จะเป็นกลุ่มไหนเดี๋ยวรอติดตามชมกันนะครับผม สำหรับนะครับตัว The Sun นะครับ ตัวนี้หนึ่งกระปุกจะมีสองหัวนะครับ ราคาสามร้อยบาทนะครับผม ใครสนใจนะครับก็ติดต่อที่ผมได้เลยนะครับ จะ add ไลน์นะครับก็ ไลน์ B A L L T R P นะครับ เดี๋ยวผมขึ้น คิว อาร์ code ให้ด้วยนะครับผม สนใจ add มาได้เลย หรือนะครับจะติดต่อนะครับผ่าน Facebook เพจ BZStudio Channel นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นชื่อไว้ให้ หากใครนะครับอยากให้ผมรีวิวสินค้าตัวไหนที่เป็นเกี่ยวกับสนุกเกอร์นะครับ ก็ ติดต่อผมเข้ามาได้เลยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้ description นะครับ จะเป็นลิงก์ ไลน์นะครับ แล้วก็ลิงก์ Facebook นะครับ ติดต่อเข้ามาหาผมได้เลย ส่วนใครนะครับที่อยากสนับสนุนช่องผมนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นเลขไว้ให้นะครับผม หากใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไป สวัสดีครับ